สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับผมเกมย้อนอดีตในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมอุลตร้าแมนกันจ้าก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ มีกระแสที่แบบว่าช่วงนี้มีอุลตร้าแมนที่มาจากมังงะนะครับผมที่เป็นโรสปอร์โรบอทไทเซน30 ด้วยเนี่ยมีซีซั่น2 มาให้ดูใน Netflix แล้วนะครับผมนอกจากนี้ล่าสุดนี้เองนะครับมี PV ชินอุลตร้าแมนมาด้วยครับผมนี่และจะบอกคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ผมดู PV ล่าสุดไปแล้วบอกเลยว่าเสียง Sound Effect นี่คือเฮ้ยทำเอาคิดถึงสมัยก่อนเลยคุณผู้ชมเอาประมาณนี้ละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเกมย้อนอดีตในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกมตามนี้เลยครับคุณผู้ชมอุลตร้าแมนของ PlayStation 2 กันนะครับผมตัวเกมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับซึ่งประวัติของเกมนี้ผมเขียนไว้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกม ULTRAMAN ของ PlayStation 2 แล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับผมที่เราจะโผล่มาในตอนแรกเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับมี 3 โหมดมีแค่นี้แหละครับนอกนั้นเนี่ยโหมดพวกนี้มันต้องไปปลดเอานะครับผมทีนี้วิธีปลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใน description ละกันคือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ GameFAQs ไว้ครับว่าวิธีปลดอะไรต่างๆในเกม ULTRAMAN ของ Play 2 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมโอเค เราจะมาเริ่มจากโหมดนี้ก่อนนะครับโหมดนี้ก็คือโหมดเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือเป็นโหมดเอาไคจูเนี่ยมาเล่น fighting กันครับแต่ว่าคุณผู้ชมต้องมีจอย2นะครับถึงจะสามารถเล่นโหมดนี้ได้ปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าไปโหมดนี้ครับแล้วถ้าไม่มีจอย2นี่คือเราไปต่อไม่ได้เลยครับผมก็ต้องมาใช้จอย2เลือกตัวอีกทีครับเบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับต่อมานะครับก็คือ option ครับผมเรามาดูกันว่า option มีอะไรกันบ้างอันแรกก็จะเป็นระดับความยากของเกมก็จะมี normal easy แล้วก็ kids นะครับผม kids เนี่ยก็คือ KIDS หรือพูดง่ายๆก็คือ kids อันนี้คือระดับง่ายสุดครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นระดับความยากสุด หรือว่าเป็นความยากระดับปกติครับประมาณนี้ละกันครับต่อมาก็คือปรับเสียงเป็น stereo mono ได้อันนี้ก็คือเป็นการปรับว่าจะให้จอยสั่นไหม ส่วนอันนี้ก็คือจะให้ แบบว่าจะโชว์เกจไหมอันนี้ส่วนตัวผมยังไม่ได้ทดลองนะครับแต่เอาเป็นว่าผมพูดได้แค่นี้ละกันว่าจะให้โชว์เกจหรือไม่เอาประมาณนี้ครับส่วนอันนี้ก็คือ auto save ครับอันนี้คือจะเปิด save อัตโนมัติไหมเอาประมาณนี้ครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นการ save เกมปกติครับผมก็คือแบบว่า เราไม่ได้ปรับ auto save ไว้เราก็มากด save ที่ option เอาประมาณนี้ละกันส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นการโหลด save ที่เรา save เอาไว้ใน option นั่นแหละครับผม โอเคเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับ โหมดที่หน้าจอ title ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมีแค่3โหมดนี้แล้วก็รายละเอียดใน option มีอะไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาตพูดถึง 2 โหมดนี้ละกันนะครับผมมันเป็นโหมดที่ปลดมาหลังจากที่ผมเล่นเนื้อเรื่องจบนะครับ โหมดนี้มีชื่อว่าโหมดไคจู ใต้ล่าโหมดไคจูใต้ล่านะครับผมโดยเป็นโหมดที่แบบว่าเราจะเล่นเป็นไคจูสู้กับไคจู 3 ตัวแรกปุ๊บเนี่ยคู่ต่อสู้คนสุดท้ายก็คืออุลตร้าแมนเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณผู้ชมล้มไคจู 3 ตัวแรกและอุลตร้าแมนแล้วเนี่ยเราจะเคลียร์โหมดนี้ทันทีครับผมเสร็จแล้วทีนี้ในระหว่างนั้นเองเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจัดการไคจูตัวนั้นๆไปละพอตัวที่ 2โผล่มาเนี่ย มันจะมีเนื้อไคจูให้เราเก็บด้วย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปเก็บเนื้อไคจูนะครับ จะเป็นการเติมพลังชีวิตให้กับไคจูนี่แหละครับผม ส่วนวิธีการบังคับนะครับ ก็คล้ายๆกับอุลตร้าแมนเลยครับ ก็คือเรื่องของการต่อยเตะการใช้ท่าไม้ตายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้ากดกากบาทปุ๊บเนี่ยจะเป็นการใช้ท่ายั่วนะครับผม ท่ายั่วนี่คืออะไร อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างมนุษย์ต่างดาวบันตันนะครับ มนุษย์ต่างดาวบันตันเนี่ยแน่นอนว่าถ้าหัวเราะเนี่ยคงรู้จักดีนะครับ เอกลักษณ์ของ มนุษย์ต่างดาวบันตันมันจะฮู้ฮู้ฮู้อย่างเงี้ยท่าหัวเราะของมันเลยนั่นแหละครับ ถ้าคุณผู้ชมไปกดยั่วเนี่ยมันก็จะเป็นท่าแบบนั้นเลยครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมด ไคจูใต้ล่านะครับ ส่วนอันนี้ก็คือโหมด ไคจูสุสานนะครับ โหมดไคจูสุสานอธิบายง่ายๆเลยก็คือเราจะบังคับเป็นยานของหน่วยพิทักษ์โลก ไปตามหาสัตว์ประหลาดต่างๆที่ลอยอยู่ในอวกาศเนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเจอสัตว์ประหลาดนั้นๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการสำรวจว่า detail ของสัตว์ประหลาดเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับว่า2โหมดนี้มีรายละเอียดอย่างไรโดยคร่าวๆนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Story Mode กันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันนะครับผม เดี๋ยวขอเริ่มตรงนี้ละกันนะครับผมนี่ฮะ เริ่มต่อจากที่เราเล่นเมื่อสักครู่นะครับ นี่ฮะหลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกมมาปุ๊บนะครับนี่ฮะมันก็จะมี
突然の山
intro เนื้อเรื่องให้เราดู แล้วก็เข้าตอนเลยครับเนี่ย พอเข้าตอนปุ๊บนะครับสักพักหนึ่งก็จะมี ฉากแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนสู้กับไคจูเลยครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบางตอนมันไม่ใช่แบบว่าพอเข้ามาปุ๊บจะแปลงอุลตร้าแมนไปสู้เลยนะครับ
第三火力発電所の警護に当たった過渡地帯の前にドローンが姿を現した。
มันจะมีบางตอนที่แบบว่าเราต้องบังคับยานของกองหน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยไปโจมตีสัตว์ประหลาดด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของที่ว่าเราต้องบังคับเป็นไฮยาตะนี่แหละครับในร่างคนนี่แหละไปยิงปืนใส่ ไคจูเพื่อตัดกำลังนี่แหละครับผม แต่ว่าตัวปืนเนี่ยมันจะมีพลังงานจำกัดด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าง่ายๆ คือคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ตัดกำลังเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็มันจะมีปุ่มให้เราแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็ไปสู้เข้าสู่ฉากต่อสู้แบบนี้เลยครับผม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่แปลงเป็น ที่เราเป็นคนอยู่นะครับ ไม่ใช่แปลงเป็นคนสิ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าตัดกำลังด้วยปืนก็ได้ เราแปลงร่างไปสู้เลยก็ได้ครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เรามาพูดถึงวิธีการเล่น ตอนสู้กับไคจูกันนะครับนี่ฮะมันจะมีกดปุ่มอยู่หลักๆอยู่แค่ 5 ปุ่มเท่านั้น ก็จะมีนี่ครับใช้อนาล็อกซ้ายเนี่ยขยับตัวละคร ต่อมากดสี่เหลี่ยมเป็นต่อย กดกากบาทเป็นเตะ วงกลมจะเป็นกาด แล้วก็กดทุ่ม แล้วก็สามเหลี่ยมคือเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตที่ซ้ายล่างนะครับผมมันจะมี 3 เกจอยู่ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสะสมเกจไปเรื่อยๆนะครับจนเต็ม จะสามารถใช้ลำแสงสเปเซียมได้นะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมแบบว่า ก่อนลำแสงสเปเซียมเนี่ยมันจะมีท่าไม้ตายหนึ่งก็คือเป็นท่ากงจักรนะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมแบบว่า ไปใช้ท่ากงจักรปุ๊บนี่คือเป็นการลด damage ศัตรูไประดับหนึ่งเลย ทีนี้ก็คือวิธีการกำจัดไคจูง่ายๆเลยครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกจสีน้ำตาลเนี่ยมันหมดก่อนแค่นั้นแหละครับ แล้วทีนี้ในระหว่างสู้เนี่ยอย่าลืมดู อุลตร้าแมนด้วย เพราะว่าคุณผู้ชมคงทราบนะครับว่าอุลตร้าแมนเนี่ยสามารถอยู่บนโลกได้ 3 นาที ซึ่งถ้าอุลตร้าแมนเนี่ยหมดเวลาแบบว่า มันจะขึ้น time up นะครับผม ถ้าหากว่าขึ้น time up ปุ๊บนะครับ คือ game over ทันทีนะครับผมนี่ฮะมัน เนี่ยคุณผู้ชมต้องฟังเสียงดีๆนะครับนี่ฮะตอนนี้เราจะเดี้ยงละ เนี่ยระหว่างนี้เลยครับให้รีบใช้ลำแสงสเปเซียมเลยครับเพื่อปิดบัญชีครับผม นี่ฮะเรียบร้อย เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชม time up แล้วเนี่ย เราสามารถกด continue ขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะครับผม โอเค นี่ก็คือเรื่องของ gameplay ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชม แล้วก็เล่นให้คุณผู้ชมดูโดยสังเขปนะครับว่าอ๋อตัวเกมเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมสำหรับโหมด Story Mode นะครับ ทีนี้ผมมีเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชม 2 เรื่องนะครับผม 1. ในระหว่างที่คุณผู้ชมเล่น Story Mode นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่อุลตร้าแมนเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเคยดูหนังโทคุอุลตร้าแมนภาคแรกสุดมาก่อนเนี่ย ตั้งแต่แรกจนจบเลยเนี่ย คงจะทราบนะครับว่าชุดของอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะครับผม เวอร์ชันแรกก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีว่าเป็นอย่างไรแบบว่าหลายคนรับไม่ได้เลย แล้วก็มีเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน2 ก็สวยกว่าชุดแรกมาหน่อย แล้วก็มาเวอร์ชัน3 เวอร์ชัน3เนี่ยเป็นชุดที่เรียกว่าหลายคนคุ้นเคยที่สุดในตอนนี้แล้วครับผม เอาประมาณนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมใน Story Mode ปุ๊บเนี่ย คือเรียกได้ว่าหยิบยกจากต้นฉบับเนี่ยมาใช้ในเกมจริงๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของชุดอุลตร้าแมนทั้ง 3 เวอร์ชันที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ และอย่างที่ 2 ก็คืออันที่เกร็ดความรู้ที่ 2 นะครับ จะมีโหมดที่เล่นเนื้อเรื่องของ อุลตร้าแมนแจ็คด้วยนะครับผม หรือว่า ชื่อหนังคือไคเตคิตะอุรุโตระมันนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ครับวิธีการปลดเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนแจ็คมาเล่นเนี่ย มันอยู่ในลิงก์ GameFAQs ที่ผมแปะไว้ใน description แล้วนะครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม ULTRAMAN บนเครื่อง PlayStation 2 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมในรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ ส่วนตัวขอรีวิวหลังเล่นอย่างนี้ละกันนะครับ เอาข้อเสียละกัน ข้อเสียคือโดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมตัวละครนี่แหละครับ มันควบคุมยากหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของการกดจังหวะบางช่วงนะครับ แล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับการบังคับตัวละครที่แบบว่าเราต้องเดินไปหาไคจูตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันบังคับยากหน่อยครับผม นี่คือข้อเสียของเกมเนี้ยที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ และก็ข้อดีเลยก็คือแบบว่ามันสมจริงตรงที่ ในฉากต่อสู้เนี่ยเฮ้ยเหมือนเวลาคุณผู้ชม เป็นผู้กำกับคิวบูในภาพยนตร์อุลตร้าแมนเลยครับผมอะไรประมาณนี้ คือเป็นผู้กำกับคิวบูแบบว่าเอ้ยจะให้อุลตร้าแมนไปต่อยหรือไปทุ่มหรืออย่างไรนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผม แบบว่าให้ชวนคิดถึงสมัยก่อนไปเลยนะครับโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉัน สวัสดีครับ